สวัสดีครับ ผมเด็กชายพงศพัศ ทองแสง มาจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์สามพราน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม Coding four days วันนี้ผมจะเป็นตัวแทนในการนำเสนอนวัตกรรมที่กลุ่มผมได้คิดค้นขึ้นมา นั่นก็คือ เอ ไอ ช่วยบริหารและจัดการการจราจรครับ เอ ไอ นี้ปัญหาที่สร้างเกิดมาจาก ประเทศไทยมีปัญหารถติด ปัญหาการจราจรเชื่องช้า ทำให้การเดินทางถึงจุดหมายปลายทางได้ช้าลง ทำให้การเดินทางไปยังที่ต่างๆ มีการเชื่องช้าและอาจเกิดปัญหาตามมา เช่น มีคนป่วยและต้องการจะไปโรงพยาบาล แต่ไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลได้ เพราะว่ารถติด จึงอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่ร้ายแรงขึ้นมาเพิ่มขึ้นได้ครับ การเราจะสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาโดยการเชื่อม เอ ไอ ที่สามารถคิดวิเคราะห์ได้กับกล้องวงจรปิดบนท้องถนนต่างๆ นั่นก็คือ เอ ไอ ของเราจะคอยรวบรวมข้อมูล และดูการจราจรของรถบนท้องถนนว่าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มีความติดขัด มีความหนาแน่นมาก เราก็จะให้ เอ ไอ ประสานงานไปทางตำรวจจราจรต่อ และให้ตำรวจจราจรเป็นคนตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ทางไหนไปก่อน หรือจะเปิดสัญญาณไฟจราจรอย่างไร ให้มีความลื่นไหลมากขึ้นในการขยับตัวครับ เอ ไอ ของพวกเราจะช่วยในเรื่องของปัญหาการจราจรที่ติดขัดที่แก้ไขได้ยากและเป็นมาอย่างนาน อาจจะทำให้ช่วยคลี่คลายปัญหานี้ไปได้ครับ บุค ผู้คนที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้เป็นทุกคน นั่นก็คือเช่น บุคคลธรรมดา นักเรียน บุคคลบริษัท พนักงานบริษัท คนที่ใช้ขนส่งสาธารณะ คนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัว จะได้มีการเดินทางถึงจุดหมายที่เร็วขึ้น และไม่มีการรถติดที่ก่อมลพิษทางอากาศครับ ข้อดีของ เอ ไอ ของเราเป็นการแก้ปัญหาในทางต่างทางวิธีใหม่ที่อาจจะยังไม่มีใครเคยลองใช้และมันอาจจะทำให้ประสบผลสำเร็จครับ วันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ